เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิม.3อย่างนำเสียงใจที่มีบอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวงหอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังหันเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวงแห่งดีใจพอยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสามบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เอามาลงช้านะครับ เพราะว่าผมถ่ายไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม 2566 แล้วนะครับผม พอดีนะเดินทางไปต่างจังหวัดเพิ่งกลับมานะก็เลยรีบนะมาทำให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านนายชาแนลแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ให้สมปองมีเดียนะครับได้มารีวิวบ้านสวยๆให้ FC ได้รับชมกันนะครับมาชมกันเลยนะครับผมช้าหน่อยแต่ก็ทำด้วยใจครับผม <laughs> บรรยากาศทั่วไปภายในนะครับ มาช่วงเย็นนะครับ วันนั้นไปทำธุระมานะครับทีมงานของศรีสะเกษสร้างบ้านก็น่ารักมากๆเลยนะครับผม แต่ละคนแต่ละท่านก็มาผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่ทำงานมาทั้งวันนะครับ ตอนนี้ช่วงเย็นๆแล้วนะครับผม นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ต่อมาก็จะมีการฉาบแล้วครับผมภายในห้องน้ำภายนอกก็ได้ 70-80% แล้วครับ ภายในก็เกือบร้อยแล้วครับผม อันนี้เป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับออกมาจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่แล้วก็ห้องมุกนะครับ ห้องมุกภายในนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสูงมากๆเลยครับผม มีด้วยกัน 5 บานขนาดใหญ่นะครับ รับลมชมวิวได้สบายนะครับ อยู่ทางข้างในก็ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบไฟก็จะตามมาแล้วครับผมตอนนี้นะครับ พอเราออกจากห้องมุกนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ที่เรามองเห็นอยู่ด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นบันไดลงไปด้านล่าง ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบันไดทางเข้ามานะครับผมนะที่เราเห็นก็จะมีบันไดขึ้นชั้นบนนะครับ ลงข้างล่างก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็สามารถทะลุออกนะห้องครัวแล้วก็ไปห้องโรงรถได้เลยนะครับผม ออกแบบได้ดีมากๆเลยครับผมข้างบนจะมี2ห้องขนาดใหญ่นะครับ แต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับบ้านหลังนี้รวมๆแล้วก็มีด้วยกัน3ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะที่จอดรถได้2คันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่อยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ที่เรามองเห็นหน้าต่างประตูใหญ่นะครับ ก็คือเป็นระเบียงด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ดูแสงพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็นระเบียงนะครับ ไว้สำหรับจิบกาแฟได้สบายนะฮะดูวิวทิวทัศน์ ตอนที่ดวงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ฉาบภายในเรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือห้องน้ำนะครับห้องน้ำตอนนี้ก็น่าจะทำแล้วล่ะครับผม ห้องนอนห้องที่2ของด้านบนนะครับอันนี้อยู่ทางทิศตะวันตกนะครับซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงข้ามห้องน้ำน่าจะเป็นโต๊ะ เครื่องแป้งต่างๆนะครับที่เห็นวางแบบไว้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็น เตียงนอนนะครับเตียงนอนนะครับ อันนี้ทางทิศตะวันตกนะหน้าต่างขนาดใหญ่เลย นะบริเวณนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ทีวีนะครับตรงนี้ ลมแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตก ยามเย็นนะครับ ช่องบานขนาดใหญ่เลยนะครับผม นะมีแสงเข้ารอบทิศเลยก็ว่าได้นะครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นหน้าต่าง2บานนะครับตรงนี้จะเป็น ที่นอนนะครับเป็นที่นอน นะครับดูบรรยากาศทั่วไปนู่นนะความสุขของ ผู้จัดการเรานะครับเฮียช้างนะครับผม ความสุขของเฮียนะ ได้ส่งต่อความสุขให้ FC ได้รับชมกัน อะไรที่เป็นเรื่องดีนะช่วยกันครับผม เรื่องดีมองโลกในแง่ดี นะก็จะมีความสุขกันทุกคนนะครับร่วมด้วยช่วยกันดีมากๆครับผม พอเราลงมาจากด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนะครับตรงนี้จะเป็นที่แสงสว่างเข้านะครับผม นะครับรอบทิศเลยนะครับจะมีแสงสว่างเข้านะครับ คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับภายในก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ ห้องโถงขนาดใหญ่ภายในฉาบเรียบร้อยแล้ว ดูมุมด้านบนของเรานะครับ พอทางเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็น ทางลงนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้ เราจะสังเกตว่ามันจะมี นะครับดวงอาทิตย์เข้าแสงเข้าตลอดเลย ก็จะมาจะเอใครเอ่ยอ๋อ เฮียช้างนะครับผู้จัดการศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นคนอารมณ์ดีนะครับอารมณ์ดี ความสุขของเฮียเขานะครับ ด้านหลังก็ฉาบเรียบร้อยแล้ววันนั้นมายังไม่ฉาบเลยครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับวันพักผ่อนสบายๆนะครับวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ เป็นที่เลี้ยงสัตว์ของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ดูเท่าแก่ผ่อนคลายมากๆครับวันนี้นะครับหลังจากที่ไปดูงานต่างอำเภอมาก็กลับมาแวะบ้านแล้วก็มาที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก่อนนะครับก่อนที่จะแวะเข้าบ้าน วิวเป็นพันล้านเลยครับ ความสุขของน้องนะครับ ที่ได้สร้างบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนได้อย่างแท้จริงนะครับผม ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะ หนุนเสริมเติมแต่งนะให้น้อง นะได้มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะ FC ทุกท่านนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับน้องตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ